สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวรถ Toyota Vios นะครับ คันนี้จดปี 2551 นะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันก่อนนะครับ เครื่องนิ่งๆนะครับ ไม่เคยแก๊สนะครับคันนี้ เครื่องไม่มีไอนะครับ ความร้อนปกตินะครับ เดี๋ยวหาน้ำใส่ครับ ความร้อนปกตินะครับ น้ำวนปกตินะครับ ครับน้ำวนปกตินะครับ เครื่องนิ่งๆ น้ำไม่ดันนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ โตโยต้าอยู่ครับ รถจะมี โดนข้างนี้มาหน่อยนะครับ คือโดนข้างนี้แต่ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานนะครับ LR อยู่ครบนะครับ LR ยังอยู่ครบนะครับ ไม่ได้โดนหนักนะครับ คาน R ยังอยู่นะครับ ไม่ได้โดนหนักนะครับ สีสันภายนอกสวยนะครับ สวยทั้งคันนะครับ สีที่อาบมาทั้งคันนะครับ ผมทำให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว J นะครับ แต่อันนี้ไอเข้ามาติดสติกเกอร์ สติกเกอร์เฉยๆนะครับ เป็นตัว J นะครับ ครับ สีสวยนะครับ เดี๋ยวดูข้างในนะครับ แผงประตูสวยนะครับ เบาะผ้านะครับสวยๆครับ คอนโซลสวยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับคันนี้เกียร์ออโต้ แอร์เย็นนะครับ วิทยุใช้ได้ที่จุดบุหรี่ใช้ได้นะครับ ที่วางแก้วมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งโน้น เลขไมล์นะครับ เลขไมล์ 203,000 นะครับ ดูข้างหลังครับ แผงประตูสวยนะครับ เบาะจะเป็นคราบนี้นิดนึงครับ ซักให้ได้ครับ เบาะภายในเบาะไม่มีขาดนะครับเบาะ หลังคานะครับหลังคาสวย เดี๋ยวดูอีกฝั่งนะครับ แผงประตูสวยนะครับ ไฟออกนะครับ ไฟออกครบ เพจ ปกตินะครับเพจยังมีนะครับไม่เคยโดนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเม็ดอาร์คครับ ข้างหลังนะครับ แผงประตูนะครับ
ประเทศไทยส่งเสริมการ
มาดูเม็ดอาร์คนะครับ
เตือนเกษตรกรระวัง
สี่ฝั่ง เม็ดอาร์คเดิมนะครับ
ช้าง
ไม่มีชน
เป็นโรคที่พบการระบาดมากในช่วงที่อากาศร้อนความชื้น
ครับ
เป็นโรคที่สามารถ
อาร์คเดิม ประตูหลังขวาครับเดิมไม่มีชนนะครับ
สาม
ใส่
แต่เจริญเติบโตได้ดีใน
ดูอีกฝั่งนะครับ
ที่มาของโรคสามารถแพร่ระบาดได้ที่ลมฝน
อาร์คเดิมนะครับ
การเคลื่อนย้ายพืช
ไม่มีชน
หากเข้าทำลายทำให้ผลผลิตพืชลดลงรวมถึงปัญหาคุณภาพลดลงด้วยหากอาการรุนแรงจะทำให้ใบเหลืองและแห้งตายทั้งต้นดังนั้นเมื่อเกษตรกร
อาร์คเดิม
แล้ว
อาร์คเดิมทั้ง
ความ
4ประตูนะครับ
โดด
ครับอาร์คเดิม จะมีแค่ไอ้ตรงมุมขวาหน้าแค่นั้นครับที่โดนมา
แต่เมล็ดพันธุ์ดีที่มีคุณภาพ
ดูท้ายด้วย
เอียนาน 20-30 นาที เว้นไว้ผัดด้วย
<coughs> ท้ายไม่มีโดนนะครับ มุมเดิม ซ้ายขวา ฝากระโปรงเดิมนะครับ โตโยต้า
เพื่อลดความเครียด โรครวม
ไม่เคยแก๊สนะครับ
ใน
ยางอะไรอยู่ครบไม่เคยแก๊สไม่เคยเจาะ นะครับไม่เคยแก๊ส หลังไม่เคยชนนะครับ กระจกไฟฟ้า
ช่วงเช้า
ลงครบ4บานนะครับ
ใบ
กระจกไฟฟ้า
เส้นใหญ่ข่าว หลาย
ครับ
วายหรือจุดแผลรูปสี่เหลี่ยมให้ฟองไฟกำจัด
ลงครบ4บานนะครับกระจกไฟฟ้า
โดนพ่นให้ทั่วทั้งด้านบนใบและใต้ใบทุก5-10 ครั้งจบข่าวโรจน์วิสัยศูนย์ข่าวอวชทจังหวัด
ระบบไฟนะครับ ระบบไฟออกครบ
ติดตามรับฟังข่าวจากสำนักข่าวอวชทได้อีกครั้งต้นชั่วโมงหน้า
ไฟออกครบนะครับระบบไฟ ครับระบบไฟออกครบนะครับ ไฟเบรกดวงที่3ก็ออกนะครับ ไม่ได้ขาด ภาษีนะครับ ภาษีนี่ขาดแล้วนะครับขาดมิถุนา65เดี๋ยวผมต่อให้นะครับ สีหลังคานะครับสีฝากระโปรง เดี๋ยวดูรอบคันอีกทีนะครับ รอบคันครับ ครับ ครับ ช่วงล่างดีนะครับเลี้ยวซ้ายขวาไม่มีดัง ขับปกติครับขับดีมากครับคันนี้ผมวิ่งทางไกลมาบ่อย ยางก็ดอกยังเยอะอยู่ครับแต่ปีจะแก่หน่อย ปีน่าจะปี 15-16 ครับ ราคาตั้งไว้ 169,000 นะครับ ถ้าสนใจก็ โทรมาได้ครับเบอร์ 096-296-4547 FRANK ครับ ขอบคุณครับ